แต่บอกให้ฟังว่า อันพอเที่ยงมันนั่งจมอยู่หันแล้วว่าซั่นก็เลยย่างมาเบิ่ง คือน้ำงัวก็คือคืนเตาถ่านก็คือเจ็บ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
เพราะจูดถ่านไว้แล้วก็บ่ได้
คุณพ่อแหยมนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เพิ่นฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกอยู่ครับเพิ่นฝันว่า บ่แม่นฝันเพิ่นเอา850ไปเสี่ยงนะแต่ว่าเพิ่นก็ฝันดีเพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมซื้อขึ้นในเด้อเพิ่นว่าคันซื้อขึ้นมันก็เป็น851เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนกับเขาของคุณพ่อแหยมอีหลีครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อเทืองมีโอกาสดีครับที่มาเจอกับคุณพ่อแหยมตามจริงบ่เจอคุณพ่อได้คันสวยปานนี้ครับเพิ่นจะไปให้ไปหน้าแล้วแต่ว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่ของน้องเนาะสิได้ตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องอากาศสวัสดีครับพ่ออากาศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บพ่อแหยมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เอาบอกให้ฟังแน่ก็ความฝันงวดก่อนนี่ที่บ่ได้บอกให้ฟังมันเป็นจังไดก็ มันบ่ได้ถือว่าเป็นคำหยาบดอกคันที่พ่อบอกมานั่น
<laughs> ก็เสียง850เนาะ
ครับ
ก็ฝันว่า มีผู้หนึ่งเพิ่น ว่าเพิ่นเจ็บนม มันเป็นหนองดูดอกให้แน่ ก็แปลคนเดียวคิดคนเดียวอยู่
คือคนเดียวแปลคนเดียว
แปลคนเดียวคือคนเดียวว่าปากกระแปดนมกระหนึ่งว่ะ กันบ่บัดนี้ก็ว่าเป็นศูนย์ก็ได้
ครับ
1881ก็ได้ บ่แม่นเลขออกแล้วจังเว้าได เพราะว่าเลขบ่ทันออกอยู่ แต่ว่าแปลผู้เดียวคิดผู้เดียว กันสิเว้าว่า ทั้งหลายฟังคนทั้งหลายฟังก็สิว่าแต่ว่าแค่ว่าฝันเกี่ยวกับนมแม่บ้านเพิ่นก็ ฝันลามกอย่าเว้า
มันว่าฝันลามกมันก็เป็นเรื่องความฝันเนาะพ่อเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่นก็อย่าเว้าเพิ่นล่ะก็เลยเงียบเลย
ก็ถึงว่ามื้อนี้พอดีป้าเพิ่นบ่อยู่ป้าพูดเพิ่นหนีไปสวนยางครับก็เลยต้องเฝ้าถามว่ามีพ่อแหยมเราจะได้บอกให้ฟังทุกอย่างเนาะกันป้าพูดอยู่แล้วก็จะขัดคือว่านั่นล่ะครับผมพระสันก็แม่นถือคักก็ว่าเลขพ่อแหยมนี่จะฝันแม่นแห้งเด้ แปลว่าดูดนมกับปากกับแปดคือว่าล่ะครับนมบดหนึ่งกับศูนย์ก็เท่านั้น8180เท่านั้นครับผมตัวเลขที่น้อยๆหนึ่ง งวดนี้แล้วพ่อฝันเราบอกครับงวดนี้
นี่ล่ะ ฝันว่าเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งก็อายุส่ำกันกับผมนี่ล่ะ อายุ65 66นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นจูงควายมาจักเพิ่นสิไปลามสายเพิ่นก็ยืนถือเจงๆอยู่ถือเสือกควายก็ ควายก็ยืนคนก็ยืน เพิ่นก็แนมมึงรถพอแต่รถกายไปเลย ก็บ่ได้ง่วงลบมาเบิ่งว่าเพิ่นสิไปทางใด คันคิดมึงจังนึงก็ สี่อาจสิมา
สี่อาจจะมากงวดนี้
เป็นพอขันฝันเห็นผู้หญิงแต่กับบ่ท่านเฒ่าแห้งนะประมาณ60กว่า คันเฒ่าอีหลีนั่น ฝ่ายเป็นเก่าเลย
ครับ
แต่วันนี้อาจจะ เป็นสี่จักสิสี่หยัง41 หรือว่า
ควายตัวหนึ่งที่บ่พอ
ว่าตัวหนึ่ง ถือเสือกมันยืนอยู่กับคน
ควายตัวหนึ่งก็สิสี่หนึ่งอันนั้นตัวควายก็สี่ขาเขาไม่ยิ่งกับน้ำสี่ ก็สิสี่หนึ่งก่อนแต่ว่าควายตัวเดียวเนาะ
นั่นคือ ก็แล้วแต่สิคิดสิแปล
แต่คันพ่อแปลพ่อสิแปลว่าเป็นตัวใด
ก็14 41ท่านแหละ
พ่อก็แปลคือกันอยู่เนาะ เพราะว่าสิน้ำไม่ยิ่งก็เป็นน้ำสี่บ่ว่าจะเป็นควายก็ต้องแปลว่าเป็นสี่อยู่ดีแล้วควายเนาะ ควายสี่ขากับควายตัวหนึ่งก็สิ4114คือว่านั่นล่ะครับ
ก็ แปลเว้าเรื่องแปลเนาะ
ครับ
แต่มันสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้
แม่นอยู่พ่อมันบ่ฮู้จักดอกเนาะคันฮู้จักก็สิบอกได้ตัวสามตัวตรงๆโลดนะพ่อเนาะ
แม่ แม่น
บ่ได้เว้ายากได้บอกสามตัวตรงสองตัวตรงไปเรื่อยอันนี้มันก็เป็นความฝันก็แล้วแต่ว่าตามจริงคุณพ่อนี่เพิ่นจะฝันที่ว่าแม่น บ่แตกต่างกับป้าฝันแม่นกับป้าอ๋อยครับท่านผู้ชม
กับหนึ่งเนาะเรื่องจริง
ตัวเลข
โตผมนี่ บ่ด่าคนตะพึดตะพือ
ครับ
บ่เว้าคำหยาบ
แม่น แม่นอยู่
เราบ่กินยาบ่สูบเครื่องดื่มทุกสิ่งอย่างกาแฟ
ครับ
แบบว่า เป็นคนซื่อๆ
ครับ
คนตรง
ครับ
<laughs> ตรงไปตรงมา
ครับ
นี่ล่ะจังว่าเวลาฝันขึ้นมา ท่าน
มันจะแม่นเนาะพ่อเนาะ
สิแก้ให้เล่าฟังแล้วก็ด่าเลยล่ะกันเว้ากับพันลำ
<laughs>
แล้วบอกเลยอ๋อ แต่ บ่ว่าแต่จังได๋สิถือสิผิดก็ช่าง เราสิด่า
เราเป็นห่วงพ่อนั่นล่ะเราก็เป็นห่วงพ่อ เราก็คิดว่าอย่างเป็นคำหยาบแต่ว่าเว้าความจริงเป็นความฝันมันบ่เป็นความหยาบหรอกครับเป็นเรื่องที่ว่าคนสองคนซอยเหลือกันจังซี่นะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งก็สิว่าเจ็บนมคนหนึ่งก็สิว่าโอ้ไปดูดออกให้เราก็น่าเพื่อว่ามันจะดีขึ้นก็ปรากฏว่าพอเราดูดออกแล้วมันก็ดีขึ้นแม่นบ่เนาะพระเจ้าก็เศร้า
ถามนะหันไปจะได้ซับปวดบ่อื้อก็ว่า
น่ะเห็นบ่
มันก็ฮู้เมื่อ
ครับ
มันก็เป็นการซอยเหลือกันมันบ่เป็นเรื่องมันบ่เป็นเรื่องลามกเรื่องหยาบจังซั่นนะ
ขึ้น เนี่ย น้ำนมมันออกมานะมันเป็นหนองนั่นต้มถิ่ม
ครับ อันคุณพ่อแย้มคุณพ่อนมเนี่ยเป็นก็เป็นหมอธรรมในจักหน้อยนะพอเรื่องเนาะ
ธรรมะธรรมโมพร้อมเลย
เป่าเป่านั่นเป่านี่ก็เศร้าเนาะพอเนาะ
แม่นรักสมรักษาภัยเจ็บ
ไปเจ็บป่วยออดออดแอดแอด
หัวปวดตาเจ็บหูเจ็บ
ครับ
นั่ง
เราเป็นคนซื่อๆตรงๆอย่างสินะครับท่านผู้ชมเรายาปลาปิ่งเราก็บ่ไก่เคียงเราก็บ่เอามาไก่ตัวเจ้าของล่ะครับ
ครับผม
เราเป็นคนซื่ออยู่ในศีลกินในถ้ำพอเราถึงว่าฝันเราจะแม่นพ่อตามจงอย่างสิล่ะ
ก็คิดว่า ศีลหานี่เกือบหมดแล้ว
ครับ
จะฝันแม่นโอ้งวดนี้ก็
แต่ว่ายุงกัดก็ยังเป่าให้มันออก
งวดนี้ฝันว่าจะได้เห็นมียิ่งจูงงวดท่านบ่พอ
แม่นควาย
ห้วย
นี่จูงควาย
สุดระบ่นี่เอาว่าไม่เป็นแปลนได้ซ้ำป่าบ่อยู่
เท่านี้ แหละ คันแม่นแปลก็คือว่าผู้หญิงก็ตีว่าเป็นตี
ครับ
คันเป็นผู้สาวนี่สิตีว่าสาม
โอ้เขาเป็นผู้สาวไม่ยิ่งผู้สาวนี่จะพ่อจะตีเป็นสาม
ถ้าแม่นผู้เฒ่า เป็นผู้หญิงคนเฒ่าก็สิว่า4994เลย
โอ้อันนี้
ครับ
ตัวนี้
เป็นวัยกลางคน
จังว่าจะอะไร คน60 66 ซ้ำๆกัน
60 กว่า
ครับ
60กว่า
ครับ
แต่
นี่คือ
คัน60กว่าก็ถือว่าวัยกลางคนย้อนไปหา ผู้สูงอายุอันล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่พอละตีให้ก็
เพราะว่าเรื่องผู้สูงอายุก็60ขึ้นไปเขาก็ว่าผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุครับก็รับเงินแล้วรับเงินผู้เฒ่าแล้ว
รับเงินเดือน
<laughs> เกษียณแล้วนะครับเนาะ
ผู้สูงอายุแล้ว
แต่ว่าพอละตีให้เด้อครับคือ1441ตรงนี้เดี๋ยวพอเที่ยงจะมาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกับพอเล่าเนาะเดี๋ยวจะได้เดินทางมาหากันอีกอยู่เรื่อยอยู่ดอกจะมาย้ำอีกว่าพอเราจะฝันมาวันนี้อาจใกล้ใกล้หัวจ่อจังสิเราจะฝันดีฝันหยังจังสินะครับท่านผู้ชมมันจะคล้ายๆกับป้าอ๋อยเลยกับป้าฝันแม่นเลย
คือเมื่อใดเสียงเลขนี่สิ ก่อนนอนทึกไหว้พระ แล้วก็ เอาเลขตัวนี้ขึ้นมาอธิษฐานบอกว่าเอาเด้อสาธุ คันแม่นมันที่ออกผมนี่สิเสียงท้ายไว้ก็ขอให้ฝันดีฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำบ่ได้เป็นคน
เอาตัวหยังใส่พ่ออยู่ในมือน่ะแม่นหยัง เอาไปเสี่ยงบ่นี่
ก็สิว่ามื้อแลงสิเอาไปเสี่ยงเพราะว่า
โอ้พ่อได้เสี่ยงอยู่เขียนไว้
นอนอยู่นำ บ่ครับ
เอาตัวไหนให้เบิ่งแน่ ให้เบิ่งแน่เพื่อให้เบิ่งแน่
เว้าเอา
เอาว่าเอาเอาว่าเอาเพิ่นบ่ให้เบิ่งเอาให้ว่าเอาเพิ่นสิบอกเอาเองครับท่านผู้ชม พ่อเราจะบอก
ม่วนที่เอาไปเสี่ยงเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น ข้างล่าง20กับ21
2021
ข้างบน158กับ815
158กับ815ครับท่านผู้ชม
ครับ
เท่านี้
ตอนนี้เนาะคุณพ่อ
ครับ
เนี่ย14เนี่ยสิบ่ไปเสี่ยงบ่14โอ้เจ้าซุ่มนี่ไปเสี่ยงมื้อแรกนี่
มีเลย พอตอนนั้นมันตกไป
ครับ
ครับตัวนั้นเลขแปร
เลขเปนี่
2021เด้อครับท่านผู้ชม2002 2112ล่ะครับกับ815 518จังสิบ่พอ
ครับ
กันเป็นเลข3ตัวก็มีเท่านั้นครับผมเนาะ
มัน มัน มันตกมันออกแล้วนี่แล้วมันทาง สิทับกันอยู่มันสิขาดมันสิ
ครับ นี่แหละครับถึงว่าต้องมาติดตามกับคุณพ่อแย้มอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความฝันพ่อยังว่าได้ไปเสี่ยงอยู่ตัวเลขผมว่าได้เสี่ยงคืองวดที่ผ่านมาเห็นบ่เพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นก็ไปเสี่ยงพอเสี่ยงเพิ่นก็ฝันอย่างนั้นซี่
ครับ
เพิ่นก็มาบอกสู่ฟัง
ครับ
ว่าตัวเลขมันน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ มันก็บอกอยู่850ก็ว่ามันเป็น8หารงำเด้อบางงวดที่ผ่านมาเห็นว่าถ้าตัดเลนก็ถือของคุณพ่อเด้
ครับ ครับ
เนาะครับเอา ครับผมสุดท้ายนี่ขอบคุณคุณพ่อครับผม
ครับ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปตัวเลขใส่กระดาษให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในแคป ให้ไปเบิ่งนำกันเนาะ
ขอตัวไป แล้วครับ
ครับขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ชมตัวเลขที่ลุงแย้มให้ในมือนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะมี2021ส่วน14นี่ลุงแย้มว่าฝันว่ามียิ่งจูงควายกายมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็แปลให้ ควายเป็น4แม่ยิ่งคนหนึ่งก็เป็น1441แต่ว่าลุงแย้มก็บอกว่าไปแล้วให้กลับมานำเด้อครับยัง20กับ02 2112แล้วก็1441ส่วนเลข3ตัวลุงแย้มเบิ่งคล้ายๆว่ายังเป็นเลขตัวเก่าอยู่ครับท่านผู้ชมฝันความเก่าๆเพิ่นก็เลยให้158แล้วก็815 158 815ครับผมเป็นตัวเลขที่ตัวเดียวกันแต่ว่าเพียงแต่สลับ ที่กันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาไผมักตัวเลขตัวใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางประจำงวดของวันที่16 เมษายนพ.ศ. 2565ครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมั่นหมานกันสู่ทุกคนไปละครับ